สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ประเด็นวันนี้ที่จะหยิบยกมาคุยกันเนี่ย มันเป็นประเด็นของมุมมองและทัศนคติที่แตกต่างกัน ระหว่างคนที่เป็นผู้จัดการกับคนที่เป็นลูกน้องนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการไปพูดคุยแล้วก็ทำเวิร์กช็อปกับลูกค้าแห่งหนึ่งนะครับ เอ่อ ก็พยายามที่จะทำในเรื่องของตัว employee engagement employee satisfaction เนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นพอได้เก็บข้อมูลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือมุมมองของคนสองคนที่มีความแตกต่างกัน ก็คือคนสองคนเนี่ยมาทำงานในบริษัทเดียวกัน แต่กลับมองวิธีการทำงาน ตีความขั้นตอนในการทำงาน แล้วก็แนวทางในการทำงานที่มันแตกต่างกันออกไป จนสุดท้ายมันเกิดความขัดแย้งระหว่างคนสองคนนี้ ซึ่งคนสองคนนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้จัดการกลุ่มหนึ่งนะฮะ แล้วก็กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานนี่แหละ ตัวประเด็นแรกเลยนะฮะที่เจอมา ก็มีไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมนะครับ ลองฟังดู ผมสรุปมาประมาณ ห้า ประเด็นหลักๆนะฮะ ประเด็นแรกก็คือลูกน้องเนี่ย นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะทำงานนะฮะ ก็คือโต๊ะทำงานตัวเองเนี่ยอ่านหนังสือเพื่อเตรียมที่จะสอบ พอเห็นว่าวันเสาร์นี้กำลังจะสอบแล้วนะฮะ ก็เลยนั่งอ่านหนังสือทบทวนความรู้ พอนายหรือผู้จัดการหรือหัวหน้าเขาเนี่ยเดินเข้ามาเห็นเข้าก็ด่าเลยฮะ ตำหนิดุด่าว่ากล่าวว่าเอ้าทำไมนี่เวลางาน ถึงเอาหนังสืองี้มานั่งอ่านได้ยังไง นะฮะ งานการทำไมไม่ทำ ลูกน้องเองก็คิดแล้วก็ตอบนายไปว่าไอ้งานที่นายให้มาทั้งหมดเนี่ยทำเสร็จหมดแล้ว นะ แล้วก็วางบนโต๊ะนายทั้งหมดเรียบร้อยนานแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่มีงานอะไรทำก็เห็นว่า ไม่ให้เสียเวลาเปล่าๆ ก็เลยหยิบเอาหนังสือมาอ่าน กรณีแบบนี้ท่านคิดยังไงฮะ ลูกน้องคนนี้คือเราเราก็คุยกับเขาต่อนะครับ ว่าเดิมทีเนี่ยงานชิ้นหนึ่งซึ่งเขาเองอดีตพนักงานก่อนที่เขาจะมาทำงานที่เนี่ยครับ เขาทำงานโดยใช้เวลาทำรายงานชิ้นเนี่ย ประมาณวันกว่าๆถึงจะสรุปตัวเลขต่างๆให้นายเสร็จทั้งหมด แต่ ตั้งแต่ลูกน้องคนนี้เข้ามาเนี่ยเขาปรับวิธีการทำงาน คือเขาใช้ Excel นะครับในการทำรายงาน ดังนั้นเด็กคนนี้เขารู้เรื่องของวิธีการทำ pivot table รู้เรื่องของวิธีการทำสูตรอะไรบางอย่าง ซึ่งมันทำให้ย่นระยะเวลาในการทำรายงานฉบับนี้ลงไปได้ เหลือเพียงแค่ครึ่งวันจบละ จากเดิมวันครึ่งนะฮะ กว่าจะทำรายงานฉบับนี้เสร็จ นี่เขาใช้เวลาครึ่งวัน พอเสร็จแล้วก็ไปวางไว้โต๊ะนาย ซึ่งนายเองก็ดันเข้าใจว่ายังใช้เวลาวันครึ่งเหมือนเดิม พอเดินเข้ามาที่โต๊ะก็เห็นว่าลูกน้องไม่ได้ทำงาน นั่งอ่านหนังสือ ก็เลยเรียกมาตำหนิ เคสนี้พอรู้ความจริงเข้า ท่านคิดยังไงฮะ ใครผิดใครถูกมีไหมครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะฮะซึ่งผมมองว่าปัจจุบันนี้เกิดกรณีแบบนี้เยอะขึ้นเยอะทีเดียวเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ผมเชื่อว่าบางคนเก่งจริง ร่นยะว่าร่นระยะเวลาในการทำงานลงได้ค่อนข้างเยอะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น เมื่อเวลาว่างมากขึ้นดังนั้นแปลว่าเขารับงานได้มากขึ้นก็ต้องอยู่ที่ท่านในฐานะ manager แล้วล่ะครับว่าเราจะสร้างความท้าทายในงานรูปแบบใหม่ๆให้เขาได้ยังไงเพราะถ้าถึงเวลาเขาว่างขึ้นมาจริงๆมันก็ไม่ผิดนะฮะที่เขาจะหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมาทำเพราะมันว่างจริงๆถูกไหมครับ ยกเว้นนายจะบอกว่าอ่าอ่านหนังสือเล่มนี้เพื่อพัฒนาตัวเองอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เคสนี้ก็คงต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับกรณีที่สองก็คือลูกน้องคล้ายๆกันนะฮะลูกน้องนั่งทำงานที่ได้รับมอบหมายซึ่งได้รับงานนี้มาแล้วเนี่ยสองวันวันนี้เป็นวันที่สามก็ยังทำไม่เสร็จนะฮะผ่านมาสองวันก็ใช้เวลาในการทำงานนี้ทั้งวันจริงๆแต่ทั้งๆที่พนักงานคนเดิมเนี่ยเขาใช้เวลาแค่เพียงหนึ่งวันแป๊บเดียวก็เสร็จไอ้นี่สามวันเข้าไปละยังไม่เสร็จนะครับ คราวนี้ฝั่งนายบ้าง นายเนี่ยนั่งดูพนักงานคนนี้ทำงานทั้งวันทั้งคืนนะก็เห็นนะฮะว่าเขาก็นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์พยายามที่จะทำงานไม่ลุกไปไหนเวลาเขาไปทานข้าวไอ้นี่ก็ลงไปช้านิดนึงพอลงไปเสร็จปุ๊บก็รีบกลับขึ้นมาอีกวันนึงก็เห็นว่าฝากเพื่อนซื้อข้าวขึ้นมากินแล้วก็นั่งกินอยู่ข้างๆคอมซึ่งนายเห็นพฤติกรรมของพนักงานคนนี้ทั้งหมดเลยสิ่งที่นายรู้สึกคือเขา happy มาก นะฮะเขา happy กับพนักงานคนนี้มากมองว่าคนนี้มีความขยันมีความทุ่มทุ่มเท อดทนทำงาน นะแต่จริงๆแล้วถ้าเราลองมองเรื่องไว้ลึกๆเนี่ยพนักงานคนนี้ทำงานช้านะครับ แล้วก็ทำงานไม่ค่อยเป็นก็เลยต้องใช้เวลาในการค้นในการหาทำผิดพลาดดูแล้วพลาดก่อนจะส่งนายอ้าวผิดอ้าวกลับไปแก้อ้าวผิดอีกกลับไปแก้อีกรอบนึงมันก็เลยทำให้งานช้าแต่ว่าด้วยพฤติกรรมที่เขาทำออกมาเนี่ยนายกลับมองอีกมุมหนึ่งเคสนี้ตรงข้ามกับเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้ทำเร็วแต่เคสนี้ทำช้าแล้วก็นั่งอยู่ที่โต๊ะพยายามทุ่มเทพฤติกรรมตรงนี้ผมไม่ไม่แย้งเพียงแต่เรื่องประสิทธิภาพในการทำงานล่ะ คราวนี้หัวหน้าพอถึงเวลาประเมินผลหัวหน้ากลับให้พนักงานคนนี้ได้คะแนนสูงเพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าทุ่มเทกับอีกคนนึงทำงานเสร็จเร็วแล้วว่างๆเห็นว่ามองว่าไม่ทุ่มเทเคสนี้ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาได้อีกเช่นกัน เรามาดูกรณีที่สาม กรณีที่สามเนี่ยพนักงานเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะฮะชอบศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองอยู่เสมอ เวลาที่ได้รับมอบหมายงานมาเนี่ยถ้าเป็นงานที่ยากแล้วก็ถ้าตัวเขาเองยังไม่ค่อยจะมีความรู้ในเรื่องนี้มากนักเนี่ยนะครับแทนที่พนักงานคนนี้จะถามหัวหน้า นะแต่เขาไม่ถามนะฮะเขานั่งเงียบไม่ถามอะไรแต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะไปหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเขาเองไปหาหนังสืออ่านไปหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมซึ่งเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันหาได้ถูกไหมฮะในอินเทอร์เน็ต search ดูใช่ไม่ใช่แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาประมวลเพื่อดูว่าแนวทางไหนที่จะสามารถทำให้งานออกมาดีตามที่นายมอบหมายหรือดีกว่าที่นายมอบหมายด้วยซ้ำไป แต่ฝั่งนายกลับมองว่าทำไมไม่รู้ถึงไม่ถามนั่งเงียบแบบเนี้ยถ้างานออกมาเสียหายใครจะรับผิดชอบ ซึ่งเอาจริงๆแล้วงานก็ไม่ได้เสียหายนะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายถ้าพนักงานที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็คือเรียกว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นไม่รู้ไม่เป็นไรแต่เขารักที่จะหาเองค้นเองสืบเองแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยตนเอง นะเคสนี้แล้วถ้าเขาทำได้จริงๆทุกครั้งเนี่ยนั่นแปลว่า ก็ต้องมองในมุมดีด้วยเหมือนกันบางทีนายอยากให้ถามแต่เขาไม่ถามซึ่งการไม่ถามเนี่ยไม่ได้แปลว่าผลงานเขาจะไม่ดีถูกไหมครับเราดูที่ผลลัพธ์กับวิธีการทำงานเขาด้วยส่วนหนึ่งแต่นี่คือมุมมองที่แตกต่างกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องนะครับ อีกเคสหนึ่งกรณีที่สี่นะฮะหัวหน้างานเนี่ยชอบใจพนักงานคนหนึ่งมากนะฮะเห็นว่าเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือเวลาประชุมเนี่ยสามารถนำเสนอประเด็นต่างๆได้อย่างชัดเจนพูดจาและนำเสนองานได้ดีมากนะน่าฟังสุดๆมีตรรกะมีวิธีการนำเสนอที่เรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนเห็นภาพ นายชอบมากนะฮะเพราะว่าเขาพูดจารู้เรื่องนำเสนอได้ดีก็เลยมักจะมอบหมายงานที่ท้าทายใหม่ๆให้ นะแต่พนักงานในฝ่ายทุกคนกลับไม่ชอบพนักงานคนนี้ พอไปคุยกับพนักงานในฝ่ายพนักงานชี้ไปในจุดเดียวกันเลยว่าพนักงานคนนี้แย่มากเป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบเพื่อน ก็ถามต่อนะฮะว่าทำไมเกิดเคสแบบนี้เขาบอกว่าก็ที่เขา present ดีเนี่ยพอนายเห็นว่าเขา present ดีก็มอบหมายงานเพิ่มเติมให้แต่พอเขาได้งานที่มอบหมายเพิ่มเติมมาเขากลับเอามาแจกจ่ายให้พนักงานคนอื่นให้ช่วยทำ มาขอบอกว่าเอ้ยคุณช่วยทำให้ผมหน่อยอ่าพี่ช่วยทำตรงนี้ให้หน่อยน้องช่วยทำตรงนั้นให้หน่อยคือกระจายออกไปเลยทั้งๆที่เขาไม่ใช่หัวหน้านะครับเพราะไม่เป็นเหตุผลว่านายสั่งมานะถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวจะไปบอกนาย หลังจากที่งานเสร็จก็รวบรวมรวบรวมรวบรวมไปแล้วก็ตัวเองเนี่ยกลับเอาสิ่งที่คนอื่นช่วยๆกันทำเนี่ยไปนำเสนอแล้วก็บอกว่านี่คือผลงานของตัวเองซึ่งนายก็เชื่อ นะเพราะอะไรเพราะนายไม่รู้นี่ฮะว่าไส้ในที่เขาไปทำมาเนี่ยเขาไปไหว้วานใครเขาไปบังคับใครให้ทำบ้าง นะเคสแบบนี้เจอเยอะทีเดียวนะครับก็คือเรียกว่านายมองแค่เพียงเฉพาะการ Presentation บางคนบอกเลยว่าคนนี้นำเสนอเก่งพูดเก่งก็เอาผลงานไปแต่จริงๆแล้วคนอื่นเนี่ยเป็นคนทำทั้งนั้นอ่ะ นะคนที่ทำจริงๆไม่กลับไม่ได้ผลงานเพราะอะไรเพราะแค่นำเสนอไม่เก่ง เคสนี้ก็ต้องมาจูนนะฮะความเข้าใจจูนทัศนคติแล้วก็มองลงไปในลักษณะของวิธีการทำงานด้วยเช่นกัน กรณีที่ห้านะครับก็คือพนักงานคนหนึ่งนะเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่อาจจะชอบเถียงนายแต่ไม่ใช่เถียงแบบจะฆ่านายนะครับเป็นลักษณะของการชอบสอบถามแล้วก็เวลานายพูดอะไรมาเนี่ยมักจะชอบชอบถามเพิ่มเติมว่าเอ๊ะทำไมนายคิดอย่างนั้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะนะฮะก็คือถามถึงที่มาที่ไปซึ่งคำถามเองก็ไม่ได้ใช่เป็นคำถามที่ก้าวร้าวหรือว่าลักษณะของการถามก็ไม่ได้ก้าวร้าวอะไรนายเพียงแต่ต้องการทราบถึงรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อที่เขาจะได้เอาไปใช้ในการทำงานได้มากขึ้นนะอย่างเช่นเออทำไมต้องทำวิธีด้วยนะครับ ทำไมไม่ทำวิธีนั้นอะไรเงี้ยนะก็คือถามเป็นลักษณะปกตินะครับ แล้วก็ในการประชุมเนี่ยก็มักจะเป็นพนักงานที่ชอบคุยหรือพูดจาตรงไปตรงมานะฮะซึ่งสุดท้ายเนี่ยนายก็ไม่ชอบอ่ะเพราะว่ามองว่าทำไมเป็นเด็กขี้เถียงทำไมเป็นเด็กซึ่งไม่ เคารพนายนะฮะมักจะมีข้อโต้แย้งกับนายอยู่เสมอไม่มีสัมมาคารวะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงบลาบลาเยอะแยะไปหมดเลย นะครับแต่พนักงานคนนี้เขาทำงานในมุมของเขานะฮะเขาทำบอกว่าเขาต้องทำทำงานให้ดีที่สุดเขาต้องสร้างผลงานให้ดีที่สุดดังนั้นการที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดมันก็เลยทำให้เขาต้องมีคำถามมากมายเกิดขึ้นแล้วถ้าคำถามเหล่านั้นเขาไม่ได้คำตอบที่มันชัดเจนเขาก็ต้องถามต่อเพื่อให้ได้คำตอบเพื่ออะไรฮะเพื่อสุดท้ายเขาจะได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปประกอบกันเป็นผลงานที่ดีขึ้นแต่นายกลับมองเขาในทางตรงกันข้าม ว่ามีแต่คำถามทำไมชอบถามจี้จังทำไมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงผมเป็นนายนะคุณมานั่งถามจี้อย่างกับผมเป็นลูกน้อง สุดท้ายแล้วมันก็เกิดความขัดแย้งนะครับกรณีแบบนี้ห้ากรณีที่เล่ามาเนี่ยท่านผู้ฟังเคยเจอบ้างไหมฮะในองค์กรของท่านผู้ฟังเอง ผมว่าไม่มากก็น้อยต้องมีบ้างสักกรณีหรือสองกรณีแหละที่มันเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมันก็ใช่นะฮะเพราะว่ามุมมองของคนมันต่างกันแต่ถ้าเราต้องการที่จะทำให้เกิดความ ราบรื่นในการทำงานความขัดแย้งน้อยลงเนี่ยนะฮะผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องจูนมุมมองทั้งสองฝ่ายเข้าหาด้วยกันให้ได้ สิ่งเหล่านี้สาเหตุหลักๆที่มักจะเป็นก็คือ หนึ่ง เรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิที่ต่างกันประสบการณ์ทำงานที่ต่างกัน generation ของคนทำงานที่มีความแตกต่างกันซึ่งสิ่งเหล่านี้มันส่งผลให้เกิดความคิดความอ่านที่มันแตกต่างกันในกลุ่มคนสองกลุ่มนี้แหละถามว่าเขาทำงานร่วมกันได้ไหมคำตอบคือได้นะครับเพียงแต่ต้องมีฝ่ายฝ่ายหนึ่งที่ช่วยเชื่อมโยงตรงนี้ซึ่งปกติก็จะเป็นฝ่ายบุคคลอยู่ดีในการที่จะสร้างบรรยากาศในการที่จะให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับคนกลุ่ม manager ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะมองผลงานพนักงานเราควรจะมองอย่างไรเราไม่ควรมองแค่เพียงฉาบฉวยเบื้องหน้าแต่เบื้องหลังแล้วเราไม่เคยสืบลึกลงไปเลยว่าเขาทำงานอย่างไรแบบนี้ก็ไม่ถูก พนักงานเองก็คงต้องเข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งที่หัวหน้าคิดเป็นอย่างไรแล้วก็มาเจอกันตรงกลางสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดความราบรื่นได้นะครับไม่งั้นแล้วก็จะมีแต่คนชี้ไปชี้มาว่าตกลงใครผิดกันแน่นายผิดหรือผมผิดผมผิดหรือนายผิดกันแน่ถูกไหมฮะซึ่งสุดท้ายมันก็เกิดความขัดแย้งเยอะแยะตามไปหมด มันมีบางกรณีที่เกิดขึ้นจริงๆในยุคนี้นะครับก็คือเรื่องของ มุมมองนี่แหละฮะ นโยบายบริษัทเนี่ย ชอบที่จะคือพูดง่ายว่าผู้บริหารระดับสูงตั้งนโยบายขึ้นมาหนึ่งก็คือให้พนักงานเนี่ยทำงานที่บ้านได้ นะครับใช้เวลาที่มันยืดหยุ่นได้ซึ่ง ซี อี โอ เองก็เป็นคนรุ่นใหม่ก็เซ็นแกรกมาเลยฮะว่านโยบายนี้เขาเห็นชอบเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้องค์กรนี้เขาก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะทีเดียวสามารถที่จะนั่งทำงานที่ไหนก็ได้ล็อกอินเข้ามานะแล้วก็บริษัทเขาก็ไม่ใช่โรงงานที่จะต้องมานั่งประจำอยู่ที่บริษัทตลอดเวลา พอนโยบายนี้เริ่มต้นขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรดาผู้จัดการรุ่นรุ่นหนึ่งเรียกว่ารุ่นค่อนข้างเก่าซึ่งคุ้นเคยคุ้นชินกับการทำงานในออฟฟิศคุ้นชินกับการที่นั่งเห็นลูกน้องนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็ทำงานกับเขาทั้งวัน ไม่คุ้นกับการที่มองเห็นโต๊ะว่างๆแล้วไม่มีใครมานั่งทำงานซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือที่ทำงานเหรอทำไมไม่มีใครมาเลย สุดท้ายเขาก็ยังเขาก็ยังมีความรู้สึกติดอยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าเนี่ยพนักงานไม่มาทำงานเขาขาดงาน นะเขาไปทำงานที่ข้างนอกเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาทำงานจริงๆ คุณจะรู้ได้ไงว่าเขาทำงานตอนเที่ยงคืนหรือกี่โมงก็ได้เวลางานก็คือแปดเลิกห้าไม่ใช่ปล่อยเขาไปทำที่ไหนหรือเวลาไหนก็ได้นะสุดท้ายมันขัดกันนะฮะ เพราะว่านายมองว่าพนักงานอาจจะไปขี้เกียจที่ไหนก็ได้เราปล่อยนโยบายแบบนี้ซึ่งนั่นแปลว่าเขากำลังมองว่าพนักงานทุกคนจะต้องถูกควบคุมอยู่ตลอดเวลาซึ่งเด็กรุ่นใหม่ที่เขามีความรับผิดชอบในตัวเองสูงๆเนี่ยเขากลับมองว่าไอ้วิธีนั้นน่ะมันโบราณ เขาสามารถจะควบคุมเขาสามารถที่จะสร้างวินัยในตัวเองได้นายไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาทำงานนายกังวลอย่างเดียวว่าผลงานที่ผมส่งไปอ่ะนายตรวจหน่อยละกันอย่าทิ้งค้างไว้นานเห็นไหมนี่คือความขัดแย้งที่มักจะเกิดขึ้นเสมอระหว่างคนหลายๆรุ่นถ้าองค์กรของท่านมีคน เจเนอเรชันที่มันแตกต่างกันนะฮะก็คงต้องจูนกันให้ได้นะฮะในเรื่องเหล่านี้ว่ามุมมองของนายข้างบนนายระดับกลางแล้วก็พนักงานระดับ ล่างเนี่ยนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นระดับพนักงานเนี่ยเขามีมุมมองแตกต่างกันอย่างไรเราจะได้สร้างจุดเชื่อมโยงให้ได้ไม่งั้นแล้วหัวหน้าลูกน้องทำงานด้วยกันลำบากนะครับแล้วมันก็จะสร้างความขัดแย้งตามมาในเรื่องอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลย นะนี่ก็คือสิ่งที่อยากฝากไว้นะครับผมมองว่ามันไม่มีใครผิดใครถูกนะฮะมันอยู่ที่มุมมองถ้าเราสามารถจูนมุมมองเข้าหากันได้ทุกคนก็ถูกหมดนั่นแหละฮะ นะครับแล้วก็เอาสิ่งที่ถูกเนี่ยสร้างผลงานให้กับองค์กรให้มันก้าวหน้าเติบโตขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปน่าจะดีกว่ามานั่งขัดแย้งกันในเรื่องแบบนี้ ถูกไหมครับโอเคนะครับฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ